สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ครูต่ายจะมาชวนทำหุ่นมือจากตุ๊กตาถุงเท้าค่ะ นี่นะคะ มีหลายแบบหลายตัวเลย อันนี้หน้าตา น่ารักไหมคะ อันนี้ผมยาวค่ะ อันนี้ก็ขนตายาว ส่วนตัวนี้ก็ถักเปียค่ะ เนี่ยนะคะ ตุ๊กตาถุงเท้าลักษณะที่ครูต่ายสอนทำเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยอ้าปากได้ด้วย friendly มากเลย แบบนี้นะคะ เราจะใช้ถุงเท้าแค่ข้างเดียวอะค่ะ แล้วก็ใช้ไหมพรมทำผมทรงที่เราต้องการ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะตกแต่งตรงนี้นะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีถุงเท้าแบบนี้ จะสั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ อย่างตัวอย่างอันนี้เนี่ยก็เป็นถุงเท้าข้อสั้นนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้ทำลูกตาค่ะ จะเป็นลูกปิงปองหรือว่าจะเป็นโฟมก็ได้ แต่ว่าอันนี้ครูต่ายใช้โฟม เพราะว่าอยากทำให้ดูว่าใช้โฟมก็ได้นะคะ อันนี้ทำจากลูกปิงปอง แล้วก็จะมีไหมพรมใช้ทำผมกำมะหยี่ อ๋อไม่ใช่ค่ะ สักหลาดค่ะ เราจะใช้ทำปากด้านในนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็อย่างเช่น ดินสอสีเมจิกเอาไว้วาดตา กิ๊บหนีบผ้าเอาไว้ช่วยตอนที่เราติดกาว แล้วก็ตัวชอล์กเขียนผ้าค่ะ เอาไว้สำหรับตอนที่เราเขียนแบบลงบนผ้าสักหลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของตกแต่งค่ะ แล้วก็เราก็จะต้องมีกระดาษแข็ง ซึ่งครูต่ายก็จะใช้จากกระดาษกล่องอะไรต่างๆที่มันแข็งพอเพื่อที่จะมาทำเป็นปากส่วนนี้ค่ะ เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเราจะวาดแบบออกมานะคะ แล้วก็เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมอย่างนี้ ซึ่งเราก็จะใช้ในการทำผม หรือว่าสอดเข้าไปใต้ถุงเท้าเวลาที่เราต้องการที่จะติดกาวค่ะ เพื่อกั้นไม่ให้กาวมันติดไปถึงข้างล่างนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกร แล้วก็มีปืนกาวค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะต้องวาดแบบตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งแบบตัวนี้เนี่ยเราก็วาดได้ โดยการก่อนอื่นเราต้องใช้กระดาษนิ่มก่อนนะคะ กระดาษธรรมดาอย่างนี้ค่ะ โดยการที่เราวางมือลงนะคะ แล้วก็ร่างตามมือเรา อันนี้คือเป็นการกะขนาด เพราะว่าเราจะต้องสามารถสอดมือเข้าไปอยู่ในนี้ได้นะคะ เนี่ย อันนี้พอเราวาดได้แล้วเนี่ยค่ะ เราก็แต่งให้มันเป็นรูปวงรี แบบนี้นะคะ แล้วพอเราตัดออกมา เราก็ ค่อยแต่งค่ะ ที่เราไม่วาดบนกระดาษแข็งเลยเนี่ย เพราะว่าเราจะ ต้องพับเพื่อที่จะแต่งให้ทั้ง4ด้านเนี่ยค่ะเท่ากัน อันนี้เราก็แค่วาดคร่าวๆนะคะ เราก็ตัดออกมา ตัดออกมาให้ชิดเลยค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเป๊ะก็ได้ อันนี้ก็ ครูต่ายก็จะพาทำว่าเวลาที่เราเริ่มต้นแบบเองเนี่ย ถ้าเราวาดไม่เก่งเราจะทำยังไง นี่เราก็พับครึ่ง เราก็พับครึ่ง อีกด้านหนึ่ง เนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะแต่ง อย่างนี้ได้ละ แต่งตามที่เราต้องการ ซึ่งมันก็จะเป็นวงรี สีด้านมันก็จะเท่ากันมากกว่าที่เราวาดมือค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยพอออกมาแล้วเนี่ย เราก็ ถ้าตรงไหนที่ยังไม่สวยยังไม่รี เราก็สามารถที่จะแต่งได้ ตามที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้ว พอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาไปวาดบนกระดาษแข็ง อันนี้เป็นต้นแบบเราไม่ได้ใช้นะคะ เราก็ไปวาดบนกระดาษแข็ง แล้วเราก็ตัดออกมานะคะ เราก็ตัดออกมา เพื่อความรวดเร็วเนี่ยค่ะ ครูต่ายก็ตัดออกมาแล้วเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอาชิ้นงานนี้ค่ะ มาวาดบน ผ้าสักหลาดของเรา โดยใช้ชอล์กเขียนผ้าเนี่ยนะคะ เราก็วาดหรือว่าเป็นปากกาหรือดินสอก็ได้ที่เขียนบนผ้าได้ค่ะ แล้ว ก็ตัดทีนี้ผ้าสักหลาดอะค่ะ เวลาตัดเนี่ย ขนาดมันจะต้องเล็กกว่ากระดาษแข็งนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะติดข้างในเห็นไหมคะเนี่ย มันจะเล็กกว่าด้านนอกนิดนึง เราตัดไปตามแบบที่เราวาดก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจียนออกทีหลังก็ได้ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะคะ แต่ก็ให้รูปร่างมันใกล้เคียงกัน ทีนี้เราได้ส่วนปากแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันยังไม่เล็กกว่า เราก็ค่อยมาเจียนทีหลังก็ได้ เราจะวิธีนี้ก็ได้หรือว่าค่อยๆแต่งก็ได้ ถ้ามันหนาไปนะคะ ครูต่ายก็ ค่อยๆแต่ง ให้มันเล็ก กว่าสักประมาณครึ่งเซนค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ค่อยๆแต่งไป ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะคะ เราไม่จำเป็นที่ อันนี้พอเสร็จแล้วเราก็จะพับครึ่ง ด้านบนกับด้านล่างก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเท่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ พอพับครึ่งแล้วเนี่ยค่ะ บางทีเราก็ ด้านบนก็เล็กกว่า ปากด้านบน อันนี้เป็นปากด้านบน ก็เล็กกว่าด้านล่างนิดนึงก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ ปากแล้วนะคะ ต่อไป เราพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเนี่ยค่ะ เราก็จะมาตัดถุงเท้า อันนี้เป็นด้านส้นนะคะ ด้านส้นเท้าเนี่ยนะคะ เป็นด้านส้นเท้า เราจะตัดตรงกลางตรงนี้เพื่อที่จะสอดปากเข้าไปนะคะ เราก็กะดูว่าเนี่ยเราดูตรงนี้เป็นมุมก็ได้นะคะ เราก็กะ ตัดเข้าไปสัก ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้ นะคะ เราก็ตัดครึ่ง จับมุม อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวปากเราจะต้องประมาณนี้ใช่ไหม เราก็จะตัดมาสัก เข้ามาตรงนี้ นี่นะคะ เนี่ยเราจะตัดเข้ามาตรงนี้ เราก็วัดดู เราตัดแค่นี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาตัดเพิ่มก็ได้ เนี่ยค่ะ พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ คลี่ออกมา ให้ด้านส้นเท้าเนี่ยอยู่ด้านบน แล้วเราก็เอากระดาษแข็ง ด้านสันทบ ใส่เข้าไป ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครูต่ายขอตั้งกาวนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็ จะเอากาวมาติดค่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวเราก็ตัดเพิ่มได้ เราก็เอาปากเนี่ยนะคะ ให้เหลือริมผ้าไว้สักประมาณ ครึ่งเซนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอากาวทาแล้วเราก็จะค่อยๆพับเข้าไป โดยที่ เราใช้ตัวหนีบผ้าเนี่ยค่ะ ช่วยหนีบเอาไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวครูต่ายขอ รอกาวแป๊บหนึ่งระหว่างรอกาวร้อนก็ เราก็มาจับตรงนี้ เนี่ยนะคะ เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราตัดเพิ่มก็ได้ ตอนแรกเราก็ตัดทีละนิดไว้ก่อน เนี่ยตอนนี้กระดาษมันอยู่ถึงตรงนี้ เราก็ค่อยๆไล่เข้าไป ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ เนี่ยตอนนี้กระดาษมันอยู่ตรงนี้ เราก็ค่อยๆไล่เข้าไป แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่มันก็จะอ้าปากได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอากาวทา นี่เราหนีบไว้บนล่างแบบนี้ นะคะ เดี๋ยว โอเค แล้วเราก็อาจจะเริ่มจากด้านข้างอย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ สองข้าง ด้านข้างติดก่อน แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมา เนี่ยค่ะ แล้วก็เอากาว ทาจนรอบเลยค่ะ กาวทาจนรอบเลยนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ทั้งสองด้าน กาวมันเนื่องจากว่าปืนกาวตัวนี้ค่ะ มันเป็นรุ่นที่ รุ่น 30 วัตต์อะค่ะ ไฟมันก็จะทำให้ร้อนเร็วนิดนึง แล้วก็ผลที่ตามมาก็คือว่าปืนกาวเนี่ยตัวไส้กาวอะค่ะ มันก็จะค่อนข้างเปลือง เพราะว่ามันละลายง่าย ดังนั้นเราก็ต้อง รีบนิดนึงค่ะ 1 ช่วยประหยัดเวลาเพื่อนๆ 2 ก็คือจะได้ช่วยประหยัดกาวด้วย เพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ยกาวมันก็จะละลาย ทิ้งไปเปล่าๆนะคะ อันนี้ไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องปิดทับด้วยชิ้นงานชิ้นนี้ ซึ่งเป็นปากด้านในนะคะ ทีนี้เราก็ จะมาปิดทับ ด้วย ชิ้นนี้นะคะ เราก็ หามุมให้ดีจะได้ปิดทับส่วนที่ไม่เรียบร้อย ให้มิด เห็นไหมคะที่มันจะต้องเล็กกว่านิดนึงก็เพราะแบบนี้ค่ะไม่งั้นมันก็จะเลยขอบนี้ออกไป พอได้แล้วเราก็อาจจะใช้ ตัวหนีบช่วยนิดนึงแล้วเราก็เริ่มทากาว ทีนี้ ทากาวเริ่มจากตรงกลางก่อน แล้วเราก็ ลูดออกมาให้เรียบอย่างนี้นะคะแล้วก็ทีนี้ก็ริมๆค่ะ ทีนี้ก็มาด้านนี้บ้าง ก็เริ่มจากริมๆเช่นกัน ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะเราก็มาดูความเรียบร้อย ปากของเราก็เสร็จ ส่วนปากของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยนะคะทีนี้ เราก็จะมาติดตาค่ะ ตำแหน่งตาเนี่ยเราให้เราเอามือสอดเข้าไป ในหุ่นมือของเรา เนี่ยนะคะ แล้วเราก็ดูว่า เราจะติดตา สักประมาณไหน นะคะหันหน้ามาแล้วเราก็ลองกะดูว่าเราจะติดตาสักประมาณนี้อันนี้ครูต่ายก็จะติดสักประมาณเส้นสีส้มนี้นะคะให้เรา ติด โอเค ทีนี้เวลาจะติดตานะคะเราจะต้องหากระดาษรองนะคะมิเช่นนั้นเนี่ย ถุงเท้าตรงนี้ก็จะไปติดกับส่วนปากมือเราก็จะสอดเข้าไปไม่ได้ดังนั้นเราก็จะต้องหากระดาษรองอาจจะเป็นกระดาษแข็งที่เราใช้ทำผมก็ได้หรือว่าถุงพลาสติกหรืออะไรก็ได้นะคะที่จะต้องรองก่อนที่จะติดกาวค่ะ ครูต่ายจะใช้กระดาษเศษกระดาษอันนี้รอง ระหว่างตรงนี้นะคะ มิฉะนั้นเนี่ยเวลาเราติดกาวเนี่ย ส่วนบนนี้ก็จะมาติดกับด้านนี้ทำให้เราสอดมือเข้าไปอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะคะอันนี้ครูต่ายเอากระดาษรองแล้วนะคะ กระดาษรองแล้วเราก็จัดตำแหน่ง ให้มันเหมาะสมตรงกลางอยู่ตรงนี้นะคะทีนี้ อันนี้ครูต่ายวาดตาไว้ข้างหนึ่งแล้ว ครูต่ายก็จะติดสักประมาณตรงนี้ ก็ทากาวเลยค่ะ อันนี้ก็ต้องทาเยอะหน่อย แล้วก็ ติด ตรงนี้ เราติดให้มันติดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยคือต่ายก็จะติดให้เขาอยู่ใกล้ๆกัน แบบนี้ แล้วก็ ด้านข้างนี้ก็จะให้ติดกันด้วย ให้ตาเขาติดกันตรงด้านข้างนี้ด้วย ก็รอแป๊บหนึ่งให้กาวแห้ง เมื่อเราติดตาเสร็จนะคะ เราก็มาวาดตาตามที่เราต้องการเลยค่ะ ว่าเราจะวาดเป็นลักษณะแบบไหนโดยการใช้สีเมจิกนะคะ อันนี้ครูต่ายก็วาด ไปได้ข้างหนึ่งแล้วนะคะครูต่ายก็วาดลักษณะแบบนี้ ครูต่ายก็จะวาดเป็นตายิ้ม ก็เลยจะวาดเป็นรูป แบบนี้ ให้มันหนาๆนิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่เราชอบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะวาดตาลักษณะยังไงจะมีขนตา อันนี้แต่ว่านี่ครูต่ายจะทำเป็นผู้ชายก็เลยจะไม่มีขนตา เนี่ยค่ะ ก็มีคิ้วนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของครูต่าย แล้วทีนี้เราก็มาทำผมค่ะ เราก็จะมาเพิ่มผมนะคะ ผมเนี่ยเราก็จะทำเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะทำเป็นปอยแบบนี้นะคะ ปอยเล็กๆหลายๆปอย แล้วเราก็จะเอากาวมาติด โดยการที่ อย่าลืมนะคะ สำคัญนะคะ ตอนที่เราติดกาวเนี่ย เราจะต้องมีแผ่นสอดด้านในเสมอ มิเช่นนั้น มันจะติดกันอันนี้ เดี๋ยวเราจะติดผมตรงหลังลูกตา แล้วก็ ต้องเลื่อนแผ่นรองออกมานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาวางแบบนี้ค่ะ เนี่ยเราก็ ไล่ติดดูตามที่เราต้องการอย่างนี้นะคะ จะเรียงขึ้นเรียงลงหรือว่าแบบนี้ก็ได้ แบบนี้แล้วเราค่อยทำเพิ่มก็ได้นะคะ ทีนี้วิธีที่เราจะทำปอยผมแบบนี้เนี่ยค่ะ ก็คือ เราก็เอา ไหมพรมมา ถ้าเราต้องการที่จะเล่นหลายๆเส้นแบบนี้นะคะ เราก็ ใช้ สองสีประกบกันอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สองสีประกบกัน แบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราจะทำเป็นปอยสั้นๆแบบนี้ค่ะ เราก็ใช้มือก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ หมุนลง หมุนไปสัก 20 รอบ 30 รอบก็ได้แล้ว แต่ว่าเราต้องการที่จะเล็กใหญ่มากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็ตัด แล้วเราก็ตัดไหมพรม เราก็ผูกตรงกลางค่ะ มันก็จะเป็นปอยหนึ่งละ อันนี้ถ้าในกรณีที่เราต้องการปอยสั้นๆนะคะ แต่ถ้าเราต้องการปอยที่ยาวๆ แบบนี้หรือแบบนี้ เราก็สามารถที่จะใช้กระดาษแข็งค่ะ ก็พันรอบพันรอบแทนมือเราได้ เพราะมือเราเนี่ยก็จะได้แค่นี้ แต่ถ้าเราอยากได้ยาวขึ้นแค่ไหนเนี่ย เราก็ใช้กล่องซีดีหรือใช้กระดาษแข็งก็ได้ค่ะ ก็พันรอบเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้พอเราได้ผมแล้ว เราก็มาติดผมกัน เราก็มาดูว่า เราจะวางผมลักษณะแบบไหน ครูต่ายก็จะต้องมั่นใจนะคะว่ามีกระดาษรองอยู่ โอเค เราก็วางลักษณะแบบนี้ แล้วก็ลองจัดทรงผมดูนะคะ ครูต่ายจะวางอันยาวสุดเนี่ยไว้ชั้นล่าง แล้วก็วางตัวนี้ ก็อันนี้ อาจจะพอแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวลองดูก่อน หรือไม่ก็อาจจะอันนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวต่ายก็จะติดอันนี้ดูก่อนนะคะ ติดอันใหญ่นี้ดูก่อน อันใหญ่ก็จะติดตรงนี้ รีบติดนะคะ เราก็แต่งเอา เราก็ติดเพิ่ม ทาเกาเพิ่ม พอแบบนี้แล้วเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นปอยนี้ ติดให้ติดลูกตาหน่อยอะค่ะ คุณต่ายว่ามันน่ารักดี แต่ว่าจริงๆก็แล้วแต่นะคะ ไม่ต้องแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ใคร จะตกแต่ง แต่ใครจะชอบ แล้วแต่ใครจะรังสรรค์ว่าทรงผมของเราจะเป็นยังไง ทีนี้ก็ พอได้ตามนี้แล้ว เราก็มาดูว่าเราจะต้องติดกาวตรงไหนเพิ่มอีกไหม แล้วเราก็ มาลอง พอเราคิดว่าเราไม่ได้ต้องการจะติดกาวเพิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าคุณต่ายก็จะยังไม่เอาออกนะคะ เดี๋ยวเผื่อ แล้วก็สอดมือเข้าไปค่ะ แล้วก็ลองดูหน้าตาว่าเราชอบไหม จริงๆอะแบบนี้คุณต่ายก็ชอบนะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ก็ชอบ ทรงผมแบบนี้เลย แต่ว่า ถ้าเราต้องการให้จะเป็นทรงผมเป็นเส้นๆ เราก็สามารถที่จะตัดได้ แต่อันนี้มันดูเหมือนเป็นลอนๆดีอะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะ ก็ดูแล้วว่าไม่ข้างล่าง เดี๋ยวคุณต่ายจะติดกาวเพิ่ม ตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้อีกนิดนึงค่ะ ก็ แล้วก็ จะเพิ่มตรงชั้นๆตรงนี้ค่ะ อุ๊ยขอโทษค่ะ ให้แข็งแรงอีกนิดนึง เพราะว่าเราใช้3ปอยใช่ไหมคะ เราก็ติดกาวให้ ทั้ง3ปอยเนี่ยค่ะ เขาอยู่ติดกัน แล้วคุณต่ายก็จะเติมกาวตรงนี้ให้ผมเข้ามาติดตา เสร็จแล้ว เนื่องจากปืนกาวเนี่ยเปิดอยู่ คุณต่ายก็จะยังไม่แต่งทรงผมค่ะ แต่ว่าก็จะเอาโบมาติดตรงนี้เลย ทีนี้เราก็มาดูว่า เราจะติดสักประมาณตรงไหนดี แล้วเราก็เลื่อนกระดาษออกมานะคะ กระดาษที่รองไส้ในอะค่ะ เลื่อนออกมา อ่ะ คุณต่ายจะติดแถวแถว แถวแถวนี้ คุณต่ายจะติดโบแถวแถวนี้ ปิดปืนกาวค่ะ นี่จะติดตรงนี้ อันนี้ข้างใต้มีกระดาษรองอยู่นะคะ ไม่งั้นมือจะสอดเข้าไปไม่ได้เพราะว่ากาวมันถูกติดกัน กระดาษอยู่ตรงนี้ โอเค พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาแต่งทรงผมได้เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็มาตัดผม แต่จะตัดข้างล่างก่อน ถ้าเราอยากให้สั้นนะคะ เราก็เล็มก็ได้ แต่ว่าอันนี้ ตอนแรกว่าจะให้เป็นผู้ชาย แต่ว่าครูต่ายก็เสียดายผมอันนี้ก็เลยจะเก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็ชั้นบนนี้ก็ตัดด้วยก็ได้ค่ะ ชั้นกลางเนี่ยค่ะ ก็ตัดออกไป แต่เดี๋ยวชั้นบนดูก่อนว่าจะตัดไหม พอเราตัดเสร็จแล้วก็มาดูหน้าก่อน เนี่ยค่ะ โอเค แต่ก็จะตัดทั้งหมด ทั้ง3ชั้น ทีนี้ผมมันก็จะเป็นเส้นๆอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ แต่ขอเพิ่มกาวตรงนี้นิดนึง นี้เราก็มาตัดแต่งตามที่เราต้องการหรือว่าจะไม่ตัดแต่งก็ได้ เพิ่มกาวให้มันติดข้างหลังนิดนึง เนี่ยค่ะ อยากให้มันปลกมาหน้าๆแบบนี้ จริงๆแล้วครูต่ายก็ว่ามันก็น่ารักดีแล้วนะคะ แต่ก็จะไม่ตัดแต่งทรงผมละ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะจะใส่ให้ดูว่า ของเราหุ่นมือของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นนายลุงลังนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หุ่นมือ